สวัสดีค่ะพบกับพี่พีช English อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สบายดีกันอยู่หรือเปล่า แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียน TOEIC กันต่ออีกสัก2ข้อดีกว่านะคะ ตอนแรกคาดว่าจะเป็นครั้งละ3ข้อ แต่ว่าแบบมันก็ยาวไปไง ก็กลัวว่าจะแต่ละคนก็ไม่มีเวลาดูเยอะเนาะ ก็อยากจะให้ดูวันละนิดละหน่อยค่ะ แต่มีจะพยายามมีให้ทุกวันเลย ช่วงนี้พี่พีชี่ว่างนะคะ ก็อยากจะทำอะไรเพื่อเด็กๆที่หรือทุกคนที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะ เริ่มด้วย TOEIC ดีค่ะ เพราะว่า TOEIC เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็น basic แล้วก็เป็น basic ที่สมควรรู้ด้วย ถามว่า basic มากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้เรียนอะไรมากขึ้นในทุกๆคลิปค่ะ ก็ติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องกันด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ติดตามข่าวสารนะคะ เรื่องดีๆ เรื่องภาษาอังกฤษแบบนี้ไปตลอดเลยทีเดียวค่ะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบการเรียนการสอนพี่พีชี่นะติดตามได้มากขึ้นนะคะ ก็ YouTube นะคะ อย่างที่ตอนนี้ดูอยู่ก็ Englicious Academy นะคะ แล้วก็ Facebook ครูพีชี่ Englicious นั่นเองนะคะ TikTok @PpeachyEnglicious แล้วก็ IG ค่ะที่ PeachyEnglicious นั่นเองค่ะ ก็ จะพยายามนะคะ ใส่ข้อมูลที่มันมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ก็อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อทุกคนบ้างนะคะอ่ะมาค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้ว เยอะเหมือนกันเนาะครั้งหนึ่งจริงๆแล้วคลิปเดียวแต่ว่าก็ไม่น้อยนะ พี่ว่าพี่ก็ให้เต็มที่อยู่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ตึงตึงตึง เราจะไปอยู่ข้อ 105 กันแล้ว ข้อ 105 นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นข้อ 105 กับ 106 ซึ่ง 105 กับ 106 เนี่ย เป็นคำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์ทั้งสองอันเลย ไม่เชิง grammar นะคะ ก็อย่างที่ตอนแรกบอกไปว่าเป็น grammar เนาะ แต่ตอนนี้มีคำศัพท์แทรกอย่างปีเนี้ย อย่างชุดที่พี่เอามาให้ทำเนี่ยมีคำศัพท์แทรกด้วยนะคะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีสิ เราก็ได้เรียนทั้งสองด้านเลยทั้ง vocab แล้วก็ทั้ง grammar นั่นเองค่ะนะคะ ในข้อ 105 ค่ะ มาดูคำศัพท์กันดีกว่า มาดูคำศัพท์กันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า outlet outline outlook output นะคะ น่าสนใจทุกคำเลยนะคะ เริ่มจากคำว่า outlet ก่อนนะคะ outlet เนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะคะว่าไปเที่ยว outlet ไปซื้อของ outlet นะคะ ซึ่ง outlet ความหมายจริงๆเนี่ยมันก็คือแบบร้านค้าลดราคาถูกปะ ร้านค้า ลด ราคาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกอย่างนี้ค่ะนะพี่พีชี่ไม่ขึ้นอันใหม่ไม่ได้เลยต้องพูดค่ะนะคะ อันนี้มาจากข้อ 105 นะคะ อันนี้เขียนไปให้ดูหน่อยจะได้รู้ว่าที่เราจดกันนั้นมาจากตรงไหนนะคะ ข้อ 105 ก็มี choices นะคะ choices ก็มีคำว่า outlet นะคะ มี outline outlook แล้วก็ output ใช่ไหม output นะคะ น่าสนใจตรงที่ว่าทุกคนเห็นไหมคะ มันมีคำว่า out ขึ้นหน้าหมดเลยค่ะ คำว่า out ขึ้นหน้าเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะหนึ่งในแบบนี้ก็คือแบบเนี้ยแบบอันเนี้ยมัน ทำไมถึงขึ้นต้นด้วย out เพราะว่าทั้งหมดเป็นคำนามก่อนนะคะทั้งหมดเป็นคำนามก่อน เพราะว่ามันมาจาก verb ค่ะ มันมาจาก verb ที่เป็น phrasal verb มันมาจาก verb ที่เป็น phrasal verb ที่เป็นยังไง ที่เป็นจุดๆ out นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อันแรก outlet มาจากคำว่า let out outline มาจากคำว่า line out outlook มาจากคำว่า look out output มาจากคำว่า put out ค่ะ นั่นเองค่ะ ยังตามทันกันอยู่ไหม ที่พี่ชี่กำลังจะบอกว่า อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น outlet outline outlook หรือ output เนี่ย มันเป็นคำนามที่เกิดจากการ form phrasal verb นั่นเองค่ะ มันเป็นคำนามที่เกิดจากการ form phrasal verb นั่นเองค่ะ เหล่านี้เราเรียกมันว่า phrasal verb ค่ะ phrasal verb ค่ะนะคะลืมกันหมดแล้วหรือยังนะคะถ้ายังไม่ลืมก็เดี๋ยวลองไปทวนกันดูนะคะ phrasal verb นะคะมันก็คือเรียกอย่างว่ากริยาวลีค่ะ กริยาวลีซึ่งกริยาวลีนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิเศษตรงหนึ่งคือชอบออกสอบนะคะพิเศษเพราะชอบออกสอบกับ2เลยนะคะมันแปลไม่ตรงตัวของมันสักทีเดียวแปลไม่ตรงตัวของมันสักทีเดียวค่ะต้องตีความมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ย phrasal verb จึงเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเด็กทำข้อสอบเลยเพราะมันยากยากใช้ได้ถ้าถามพี่พี่ว่ายากกว่ารากศัพท์อีกเพราะรากศัพท์มันยังพอเดาๆได้แต่ phrasal verb บางทีมันแบบ มันไม่เหมือนกับคำแปลของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ไม่เกินความสามารถเราสามารถท่องไปได้เพราะว่ามันก็จะมีอันที่ออกบ่อยๆอยู่ค่ะนะคะเรียนกับพี่พีชี่ไปตามพี่พีชี่มา ได้มากขึ้นเก่งขึ้นทุกๆวันแน่นอนค่ะนะคะเริ่มจาก let out ก่อนค่ะ let out เคยได้ยินบ้าง let out แปลว่าอะไร let out แปลว่าปล่อยไง ถูกป่ะ let it out นะคะแบบคล้ายๆ let it go let it go คือปล่อยมันไป let it out ก็คือปล่อยมันออกมาคล้ายๆกันเลยความหมายของอันนี้นะคะก็ใช้ได้หลายกรณีมากในกรณีที่ let out แปลว่าปล่อยเมื่อเป็น outlet ความหมายแรกเมื่อเป็น outlet ความหมายแรกพี่เขียนตรงไหนดี อย่างนี้กันนะความหมายแรกของ outlet นะคะก็ ที่ปล่อยของไงคือหนูเข้าใจไหมคะว่า outlet คืออะไร outlet เนี่ยมันคือที่ขายของราคาถูกถูกป่ะแต่ของที่เป็นราคาถูกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของที่เป็น season ใหม่ไม่ใช่ของที่แบบอัปเดตหรือว่าเป็นของที่ trendy ค่ะเป็นของตก season แล้วเป็นของที่ตกยุคแล้วอาจจะเป็นของปีที่แล้วเอามาขายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบมีสต็อกเยอะมากแกเขาก็ต้องหาที่ระบายสินค้าดังนั้นเขาก็เลยตั้งเป็น outlet mall ขึ้นมาเพราะว่าทุกๆแบรนด์ก็อยากจะระบายสินค้าเหมือนกันคำว่าระบายหรือคำว่าปล่อยคำนี้แหละค่ะคือคำว่า let out แล้วก็กลายมาเป็น outlet ค่ะที่ปล่อยของนั่นเอง ตามทันยัง ก็เป็นร้านลดราคานะคะห้าง ร้าน ลดราคาแต่มันไม่พอแค่นั้นสิคะคำว่า outlet ยังมีความหมายเป็นที่ปล่อยอะไรปล่อยไฟค่ะปล่อยกระแสไฟออกมาดังนั้นเนี่ย outlet เนี่ย มันคือจริงๆมันมีอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันจะ อาจจะดึงมาไม่ถึงก็คืออุ้ย แล้วมันก็หายไป พี่ทำอะไรวะ เอ้ย เอ้ย พี่ไม่ควรดึงอะไรออกมาเลย มันทำให้ทุกอย่างหายไป ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม อย่าหายไปสิ ใจหายเลย กลับมา โอม กลับมา ปิ้ง ปิ้ง ไม่กลับมาเลยอะกลับมาแล้ว ดีใจมาก ไม่ควรจะเล่นอะไรกับปลั๊กไฟนะคะ นี่คือเด็กทุกคนนะคะ <laughs> ไม่ควรจะแบบ คือ ทำไมไม่พูดเองทำไมไม่ต้องโชว์ด้วย outlet นะคะ ก็คือปลั๊กสามตา ปลั๊กไฟที่มันเป็นปลั๊กสามตา ที่มันเป็นปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วง นอกจากปลั๊กพ่วง จริงๆ อันที่มันติดอยู่กับริมข้างฝาริมที่ เขาเรียกว่าอะไรอะปลั๊กปะคนไทยก็เรียกปลั๊กปะเต้ารับอะเต้ารับอะก็เรียก outlet ได้ เต้ารับนะคะ เต้ารับ ปลั๊กพ่วงจะเรียก extension cord ไหนๆก็ไหนๆละเขียนตรงนี้แล้วกัน ปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วง จะเรียก extension cord นะคะ นี่คือปลั๊กพ่วงนะคะสามตาก็ extension cord เหมือนกันนะ ปลั๊กสามตานะคะ เต้ารับนะคะ เรียก outlet อย่างนี้ได้เหมือนกัน จริงๆ แปลได้อีกเยอะเลย outlet ก็เป็นที่ปล่อย หรือว่าเป็นช่องทาง outlet ก็แปลว่าช่องทางได้ด้วย อุ้ยแปลได้เยอะเลยขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ที่มันไปลงขึ้นอยู่กับ context clue หรือว่าบริบทนะ context ของมันนั่นเองนะคะ อันต่อไป outline ค่ะ พี่พีชี่ขอแปลคำว่า outline ก่อน outline นะคะ แปลว่าโครงเรื่อง โครงเรื่อง งงค่ะพี่โครงเรื่องคืออะไร หนูเข้าใจปะ เวลาเขียนบทความอะไรขึ้นมา เวลาหนูจะเขียนบทความอะไรขึ้นมา หนูก็ต้องเขียน outline ก่อนว่า โอเค จะขึ้นต้นด้วยเรื่องนี้ ต่อด้วยอันนี้ แล้วก็เนื้อหาจะเป็นไง เพื่อหนูจะได้ไม่ออกนอกทะเล get ไหมคะ ไม่ใช่แบบ โอ้โห ไปลอยทะเลกันใหญ่เลย แบบว่ายาวออกนอกเรื่องซึ่งคนไทยถนัดมากในการแบบว่า perjure perjure นะคะ ดังนั้นเราก็มี outline เพื่อให้คุมทิศทางการเขียนของเรานั่นเองโครงเรื่องค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะ outline ออกมา เราก็ต้อง วาดภาพออกมา line out ไง เนี่ย line out คือจริงๆ มันไม่ได้แปลเป๊ะๆ แต่ว่ามันก็มาจากอันนี้ไง มาจากคำว่า line out line out ก็คือแบบ วาดวางโครงเรื่อง วางโครงเรื่อง ก็เลยได้คำว่า outline ค่ะ ตามกันไหมในขณะที่คำว่า outlook outlook อะเรากลับมาดูที่ verb ของมันก่อน verb คือ look out ทำท่า look out สิ คือเรามองไปข้างหน้า เมื่อกี้อาจจะดูเพ้อฝันไปเล็กน้อย มองไปข้างหน้างั้นการมองไปข้างหน้า แปลตรงๆคือมองข้างหน้าถูกปะแต่ว่า look out บางคนก็บอกว่าแปลว่าระวังพี่ใช่นั่นก็หนึ่งความหมายค่ะ แต่อีกหนึ่งความหมายของการ look out ค่ะ คือการมองไปข้างหน้า มองข้ามเวลาไปเลย ก็คือมองถึงเหตุการณ์ในอนาคตค่ะ คาดการณ์ค่ะ คาดการณ์หรือมองเหตุการณ์ในอนาคตยังตามทันอยู่ไหม มองเหตุการณ์ในอนาคต ดังนั้น outlook ค่ะนั้น outlook จึงแปลว่าการคาดการณ์การจาก verb เป็นคาดการณ์นะคะ ก็การคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคต การคาดการณ์ เหตุการณ์ นิยมใช้กับทางเศรษฐกิจด้วยนะ เหตุการณ์เศรษฐกิจในอนาคตค่ะ ส่วนใหญ่หนูจะเห็นคำว่า business outlook นะคะ ก็คือการคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคตว่าเป็นยังไง ค่าทอง ค่าเหล็กจะเป็นยังไง เป็น outlook ก็คือมองว่าปีหน้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ สุดท้ายค่ะคำว่า output นะคะ output output ตัวนี้ก็มาจากคำ put out put out ก็คือแบบผลักออกมาดันออกมาถูกปะนะคะผลักออกมาดันออกมา วางออกมาเนาะวางออกมาผลักออกมา ดันออกมา put out ก็เอาออกมา ก็คือได้เป็นสิ่งที่ออกมาสำเร็จเนี่ยมันก็กลายเป็นผลลัพธ์นั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ นั่นเอง เห็นภาพคร่าวๆไหมคะ โอเค ฝั่ง verb เนี่ยอาจจะไม่แปลแบบตามอย่างนี้เด๊ะๆเลยทีเดียวนะคะ แต่คำนามเนี่ยมันมาจาก verb เหล่านี้มันก็เลยแปลใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ มันเป็นที่มาที่ทำให้เกิดการแปลแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนี่คือแบบแรกนะคะของการที่มี out ขึ้นหน้าค่ะ out ขึ้นหน้ามันอาจจะมาจาก phrasal verb ซึ่งเวลาเป็น phrasal verb มันจะเป็น verb บวกกับ preposition ถูกไหมแต่คราวนี้เอา preposition เนี่ยมาไว้ข้างหน้า verb แล้วมาติดกันค่ะ แล้วมาติดกัน เห็นภาพไหมคะ นี่คือหนึ่งในรูปแบบของเขานั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจอันนี้นะคะ แล้วถ้าเข้าใจกันแล้วไปดูข้อ 105 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่เขียนแปลตรงนี้ให้อีกรอบนะคะราคาลดราคา แปลว่า เต้ารับใช่ไหมกำลังคิดว่าเราใช้คำว่าอะไร เต้ารับหรือช่องทางเนาะได้หลายอย่างเลย outline โครงเรื่องค่ะ นะคะ จดตามไปนะลูกนะ โครงเรื่อง outlook ค่ะ การคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคต การคาดการณ์ เศรษฐกิจ ใน อนาคตสกเศรษฐกิจนะ ถ้าหนูไม่ชัวร์ในการย่อของตัวเองต้องเขียนไปเต็มๆนะคะ ใช้เวลานิดหนึ่งแต่พี่จะย่ออย่างนี้ตลอดพี่ก็เลยรู้ตัวว่าต้องเขียนว่าอะไรนะคะ output ค่ะผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ค่ะ โอเคนะคะ คราวนี้ค่ะเมื่อเราแปลได้ทุกตัวแล้วค่ะ เราลองเอามาเติมอยู่ในเนื้อหาของเราดีกว่าค่ะ ในเนื้อหาของเราค่ะบอกว่า the International Energy Agencies นะคะ อะไรไม่รู้ อันเนี้ยต้องเป็นคำนามอยู่แล้วล่ะนะคะคำนามพวกนี้เป็นนามหมดเลยคำนามของอะไรไม่รู้ของInternational Energy Agency ซึ่งไป search มาแล้ว เพราะว่าแปลเองก็ไม่แน่ใจกลัวแปลผิดนะคะ มันแปลว่าทบวงการพลังงานระหว่างประเทศ ทบวง นะคะทบวงการ พลังงาน ระหว่างประเทศค่ะ ก็ถ้าแปลให้แบบคร่าวๆ คือมันไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้ แต่นี่คือพี่ไป search มาเป๊ะนะคะทบวงการพลังงานระหว่างประเทศก็คือแบบสมมติว่าเป็นแบบกรมพลังงานอะไรเงี้ยกรมพลังงานอะไรของกรมพลังงานไม่รู้นะคะ อะไรของเขาล่ะคะ อะไรของกรมพลังงาน ร้านค้ารถของเขาไม่น่าใช่ เต้ารับของเขายิ่ง พลังงานนะพี่ไม่น่าใช่ช่องทางช่องทางเหรอไม่แน่เนาะเอาหลายโครงเรื่องโครงเรื่องมาใช้กับการเขียนเนื้อหามันคงไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะการคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคตของพลังงานระหว่างประเทศ ผลลัพธ์ได้หมดเลยอะนะตัดแค่อันเดียว ดังนั้นเนี่ยอ่านต่อก่อนนะคะทบวงการพลังงานอะไรของทบวงการพลังงานต่างประเทศไม่รู้นะคะ on the supply of oil and natural gas นะคะ on the supply of oil and natural gas นะคะในเรื่อง on แปลว่าในเรื่อง ในเรื่องอะไร supply of oil นะคะดูต่อเลยนะ พี่พีชี่ขอแปลต่อนะ the supply of oil ค่ะ พี่ขอแปลว่า โหสิเหมือนกันเกินไปเนี่ย the supply of oil ค่ะ พี่ขอแปลว่า สต็อกนะคะแหล่งพลังงาน แหล่งน้ำมัน supply พี่แปลว่าแหล่งแล้วกันนะ แหล่งน้ำมัน และอะไรคะก๊าซธรรมชาติ นี่ แหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เอาใหม่นะคะ อะไรไม่รู้ของกระทรวงพลังงานต่างประเทศในเรื่องแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินั้นตรงนี้เป็น subject เนาะ อันนี้เป็น verb นั้นมัน pessimistic โอ้ pessimistic เป็นคำที่ดีมากนะคะ ที่ควรรู้นะคะ พี่ขอลงมาเขียนตรงนี้นะ ได้เห็นชัดๆนะคำว่า pessimistic ค่ะ แปลว่ามองโลกแง่ร้าย มองโลกแง่ร้าย ตรงข้ามกับ op นะคะ พี่ชอบเขียนอย่างนี้จะได้จำได้ optimistic นะคะ เป็น adjective แปลว่ามองโลกแง่ดี มองโลกแง่ดีนะคะ ดังนั้นสองอันนี้ต้องจำนะคะ เพราะว่าออกสอบบ่อยนะคะงั้นเอาใหม่ค่ะจุดๆของทบวงการพลังงานต่างประเทศในเรื่องแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินั้นมันมองโลกแง่ร้ายงั้นแปลว่านั้น ไม่ดีอ่ะ มันไม่มองโลกแง่ร้ายหรอกแต่ว่ามันไม่ดีอ่ะ มันมองแล้วว่าไม่ดี เพราะอะไรคะ because of เห็นไหมbecause of คืออะไรนะคะ ถ้ายังจำได้ มันอยู่ใน connector ของเรานะคะ connector ก็คืออยู่ใน modifier ที่แปลว่าอะไรคะ ส่วนขยายของประโยคนั่นเองค่ะ because of นะคะ สังเกต because of จะบวกด้วยคำนามนะคะ because of จะบวกด้วยคำนามของพี่พีชี่เน้นตรงนี้นะคะ because นะคะ บวกด้วยประโยค แต่ถ้า because of ค่ะ มี prepo นี้จะบวกด้วยคำนามนั่นเองค่ะนะคะ โอ้ มองไม่เห็นเลย เขียนสีดำเลยละกัน because บวกด้วยประโยคนะเห็นละ แต่ถ้า because of เนี่ย จะบวกด้วยคำนาม เพราะ of มันเป็น prepo ไง prepo จะบวกด้วยนามเสมอ นะคะ ต่อนะ ตกลงว่ามันไม่ค่อยดี เพราะว่า low production among non-OPEC country นะคะ slow อ๋อไม่ใช่ low slow production slow production นะคะ เพราะว่ามีการ slow production แน่ slow production among non-OPEC country ค่ะ slow production ก็คือมีการชะลอการผลิตนะคะชะลอการผลิต ในกลุ่มนะคะ among คือในกลุ่ม ในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่ OPEC ในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่ OPEC ค่ะ เห็นไหมคำศัพท์หรือว่าเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยดังนั้นควรรู้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้ไปสอบนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ปะมันควรจะแปลสิ่งเนี้ยต่างๆ ที่มันอยู่รอบตัวเราพวกเนี้ยได้ค่ะและอันไหนนะที่มันดูใช่นะคะเอาใหม่ช่องทางของทบวงการต่างประเทศในเรื่องน้ำมันนั้นน่ะไม่ดี เพราะว่าชะลอการผลิตช่องทางอะไรไม่เข้าใจไม่น่าได้ตัดทิ้งนะคะการคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคตของทบวงการพลังงานต่างประเทศในเรื่องน้ำมันละกันอ๋อเพราะเขาเป็นกระทรวงทางพลังงานเขาก็คาดการณ์ในเกี่ยวกับน้ำมันได้นะคะว่ามันไม่ดี เพราะว่าชะลอการผลิตเข้าใจผลลัพธ์ของกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องน้ำมันนั้นไม่ดี เพราะว่าชะลอการผลิตผลลัพธ์กับการคาดการณ์อันไหนเข้ากันสุดคะคำตอบคือเร็วทำได้หรือเปล่าคำตอบคือการคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคตนั่นเองค่ะหวังว่าจะเข้าใจนะคะ หวังว่าคงจะตอบกันได้แล้วก็ท่องสิ่งที่พี่พีชี่เน้นไปด้วยนะคะ เป็นเรื่องคำศัพท์บ้างค่ะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนอารมณ์บ้างไง ซึ่งพี่ว่าดีนะคะ มีแบบ grammar grammar เป็นคำศัพท์แล้วก็เป็น grammar อะไรเงี้ยศัพท์เป็นศัพท์มาจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะ ขออีกสักอันค่ะ อีกสักข้อหนึ่งดีกว่าค่ะ ข้อนี้ก็เป็นคำศัพท์อีกเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูกัน following the จุด of new chief executive last spring นะคะ following the คำว่า following ก่อน following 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 to you นะคะ that map that lead to you นะคะอ่ะ <laughs> following นะคะจะแปลเหมือนคำว่า according to นะคะอ่ะเขียนหน่อยตรงนี้เนาะ following บวกเหมือนคำว่า according to หรือเหมือนคำว่า in accordance with นะคะทั้งหมดบวกนามนะคะบวกคำนาม เขียนพร้อมกันเนาะบวกคำนามหมดเลยนะคะบวกคำนามเสร็จแล้วก็คอมมาแล้วค่อยเป็นประโยค subject บวก verb คือประโยคเนาะนะคะถามว่าหมดนี่แปลว่าอะไรนะคะหมดนี่นะคะไม่ว่าจะเป็น following according to in accordance with นะคะแปลว่าตามที่ ตามที่จุดๆๆๆนะคะ เป็นการอ้างถึงแหล่งที่มาข้อมูล อ้างถึง แหล่งนะคะ แหล่งที่มา ข้อมูล เป็นการอ้างถึงแหล่งที่มาข้อมูล เป็นจริงๆ เป็นหนึ่งใน คำเชื่อมนะคะ เป็นหนึ่งใน connector แต่ว่าพี่ไม่ได้ใส่ไปเพราะมันมีไม่เยอะ มันมีแค่นี้ ที่บอกไปมี 8 อย่างถูกปะแต่ยังบอกไม่หมดนี่บอกไปแค่2อย่างเองมั้ง น่าจะไม่ผิดนะคะ <laughs> สอนหลายคอร์สสับสนนะคะนั้นเนี่ยอยากรู้เพิ่มเติมก็บอกมาเดี๋ยวอัดคลิปแยกให้เลยนะคะ เพราะว่านี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเคนี่อันนี้เรื่องหนึ่งนะคะนี่เรื่องหนึ่งนี่แยกไปก่อน ก่อนที่จะงงไปมากกว่านี้นะคะนี่แยกไปก่อน แปลว่า อ้างถึงแหล่งที่มา แปลว่าตามที่จุดๆนะคะ โอเคงั้น following นะ ตามที่จุดๆอะไรล่ะของ of คือของ a new chief executive นะคะ a new chief executive เนี่ย chief executive คือ CEO นะคะ CEO ก็คือแบบตำแหน่งสูงสุดนะคะ การอะไรล่ะ appointed appointee appointing appointment นะคะ น่าสนใจหมดจริงๆอันนี้น่าสนใจนะ เอางี้ค่ะ รู้หรือเปล่า ขอเขียนให้ดูได้ปะที่มันน้อยเล็กน้อยไป ขอเขียนในอีกหน้าหนึ่งให้ดูแล้วกันนะคะ ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาเขียนเร็วแป๊บเดียวนะคะ โจทย์นี้เขาบอกว่า following the เดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะ พี่เขียนให้ดูหมดเลย following the แล้วเขาขีดยาวปุ๊บ the อะไร of เห็นปะ of a new พี่เขียนแค่นี้เลย a new chief executive chief executive last spring อะไรก็ว่าไป ที่น่าสนใจคือ คำว่า following ก็บอกไปแล้วเนาะคำว่า following เนี่ยมันบวกด้วยคำนาม the ค่ะ the คืออะไรคะ the คือ arti แหละ article article ก็มี 3 ตัวมี a มี an แล้วก็มี the ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น a an the นั้นก็บวกด้วยคำนามทั้งสิ้น ยังทำทันอยู่ปะ นะคะอาจจะมี adjective ระหว่างแต่ต้องเป็นคำนามและก่อนหน้า of ค่ะ ก่อนหน้า of of เป็น prepo of เป็น prepo เมื่อกี้พี่เพิ่งบอกเอง because of จำได้ปะ of ก็บวกด้วยคำนาม of ก็บวกคำนาม แต่หน้า of ค่ะ เดี๋ยวดูนี้นะ หน้า of ค่ะ นะคะก็ต้องเป็นคำนามเหมือนกัน หน้า of ก็ต้องเป็นคำนามเหมือนกัน ดังนั้นเรามี เขาเรียกว่าอะไร evidence ทั้งสองทางว่า article บวกด้วยคำนาม เห็นไหม article บวกด้วยคำนาม ข้างหน้า of ก็ต้องเป็นคำนาม แปลว่าตรงที่ต้องเติมนั้น ถ้ามีคำเดียว มันต้องเป็นคำนามค่ะ มันต้องเป็นคำนามค่ะ ตรงนี้ตามทันอยู่ไหมควรรู้มากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นคำนาม ดังนั้น choice เรามีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกัน ข้อ A ค่ะ appointed appointed ข้อ B ค่ะ appointee appointee ข้อ C ค่ะ appointing ถ้าเป็น American จะ appointing appointing แล้วก็ข้อ D ค่ะ appointment appointment จริงๆแล้ว ไม่ยากเลย สิ่งที่ เป็นคำนามเนี่ยนะคะ ชัดเจนคือลงท้ายด้วย ment ลงท้ายด้วย ment ตัวเนี้ยเป็นคำนาม ลงท้ายด้วย e ก็เป็นคำนาม ลงท้ายด้วย ed เป็น adjective และลงท้ายด้วย ing เป็น adjective ค่ะ จริงๆ ลงท้ายด้วย ing เป็น gerund ก็เป็นคำนามได้ แต่ยังไม่สอนก็ยังไม่พูดถึงละกัน เราถือว่าเป็น adjective ไปก่อน เดี๋ยวเป็นคำนามเดี๋ยวเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวเราพูดถึง โอเคไหมคะ เดี๋ยวสับสนเอาแค่นี้ก่อนนะคะเป็น adjective หรือคำนาม แต่ที่ต่างว่าเป็น adjective แล้วกันนะ เราก็เลยตัดอันไหนทิ้ง เราตัด appointed ทิ้ง appointing ทิ้ง หรือ appointee กับ appointment ต่างกันอย่างไร เราต้องมารู้จักคำว่า appoint กันก่อนค่ะคำว่า appoint แปลว่าอะไร แปลว่าแต่งตั้งค่ะ แต่งตั้งค่ะ appoint อัน appointed นะคะ เวลาแปล พี่แปลให้ฟังหมดเลย เราเรียนกันไปแล้ว อันเนี้ยเป็นคำappointed เนี่ย ถ้าเป็น participle เป็น past participle อยู่หน้านาม จะแปลว่าถูกแต่งตั้งไปแล้ว ถูก แต่ง ตั้ง แล้ว ส่วน appointing แปลว่ากำลังแต่งตั้ง กำลังแต่งตั้ง โอเคไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นคำนามจะว่าการแต่งตั้งนะคะ แต่ว่าก็เน้นการกระทำนะ อันนี้เราว่าเป็น adjective ไปแล้วกันเขาให้เราตัด ตอนนี้เรามีนามสองอันละที่มาต้องมาชิงตำแหน่งกันว่าอันไหนกันแน่ appointee ee ค่ะ ee ดูไว้เลยนะคะ ee แปลว่าผู้ถูกกระทำค่ะ คน ที่ ee นะเดี๋ยวก่อนนะ ลงท้ายด้วย ee จะเป็นผู้ถูกกระทำเขียนให้ดูอย่างนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าคนไทยภาษาไทยอ่ะ เวลาที่มันเป็นเรื่องดีๆ เขาจะไม่พูดว่าถูกกระทำ เขาจะพูดว่าได้รับ อย่างเช่น ถูกรางวัล จริงๆก็ใช้นะ ถูกรางวัล ถูกได้รับรางวัล แต่ว่าเราใช้คำว่าได้รับรางวัลมากกว่าจะถูกหวยแต่ได้ไม่มีคนใช้ได้รับหวยเนาะ ถูกชมอย่างเงี้ย จริงๆมันทำแม่งทำแม่ง มันต้องได้รับคำชม get ปะเข้าใจพี่ปะคือมันเป็นpassive voice เหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่ถูกกระทำเนี่ย เขาจะไม่ใช้คำว่าถูก ถ้าเป็นเรื่องดีๆนะ เขาใช้คำว่าได้รับนะคะ อันเนี้ยแต่งตั้งเป็นเรื่องดีถูกว่าแต่งตั้งเป็นนู่นเป็นนี่ดังนั้นคนที่ได้รับการแต่งตั้ง ได้รับนะคะถูกกระทำหรือว่าถ้าเป็นความหมายบวกๆจะใช้คำว่าได้รับนะคะ ได้รับการแต่งตั้ง หรือ appointment การแต่งตั้ง การแต่งตั้ง นะคะ อันไหนเข้ากับประโยคมากที่สุด ตามที่หรือตามจากนะคะfollowing อันนี้ไม่ได้แปลว่าตามที่อย่างเดียวเนาะพี่ว่าอันนี้แปลอีกหนึ่งความหมาย มันแปลว่าหลังจาก หลังจาก ได้ แต่แปลว่าตามที่อย่างที่พี่บอกได้นะ อันนี้แปลว่าหลังจากนะคะ หลังจากที่ หลังจาก คนที่รับแต่งตั้งเป็น CEO คนใหม่ หรือหลังจากการแต่งตั้ง CEO คนใหม่ ตามทันปะหลังจากอันไหนดีคะ หลังจากตอบมาหลังจาก การแต่งตั้ง CEO คนใหม่ นั่นเองค่ะ จะเข้าที่สุดเลยค่ะ ตามทันไหมหลังจากการแต่งตั้ง CEO คนใหม่นะคะ ไม่ใช่หลังจากคนที่งงอะหลังจากการแต่งตั้ง CEO คนใหม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ last spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วนะคะ there is a sense มันมีแบบความรู้สึก sense แปลว่าแบบมีความรู้สึก มีความรู้สึกอะไรคะ มีความรู้สึกแบบ fresh direction เนี่ย fresh direction คือมีทิศทางใหม่ ทิศทางสดใหม่ ทิศทางใหม่ ในการอะไร แล้วก็มี energy ใหม่ๆ ในบริษัทของเรา corporation แปลว่าบริษัทนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเรามีผู้นำนะคะที่สดใหม่แบบว่าเขาเรียกอะไร มีทิศทางใหม่ๆมา มันก็ทำให้ทางบริษัทเนี่ยรู้สึกถึงความ fresh นั่นเองค่ะนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้คำศัพท์แบบเบาๆกันบ้างนะคะพี่พีชี่ก็ไม่อยากให้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะช็อกซะก่อนนะคะ แต่ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะนะคะ Be the best version of yourself ค่ะ เราจงเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันค่ะ อย่างวันนี้หนูดูคลิปพี่พีชี่จบแล้ว กดไลค์นะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่นะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าหนูเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งในวันนี้แล้วค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ